Welcome BACK to Channel 2026 ถ้าพูดถึงรถ SUV ที่ครองใจคนไทย มายาวนานหนึ่งในนั้น ต้องมีชื่อของ Honda Control V และวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับเจเนอเรชันล่าสุดปี 2026 ที่หลายคนรอคอยว่ามันจะเปลี่ยนไปแค่ไหนทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีภายในห้องโดยสารสมรรถนะ และแน่นอนราคาที่ทุกคนอยากรู้ 2026 Honda Control V มา พร้อมกับการออกแบบใหม่ ที่เรียกได้ว่ามีความโฉบเฉี่ยว และดูพรีเมียมมากขึ้น ตั้งแต่ด้านหน้าที่ใช้กระจังหน้าทรงกว้างเสริมด้วยไฟหน้าแบบเลดที่ดีไซน์เรียวยาว ให้ความรู้สึกสปอร์ตทันสมัยฝากระโปรงหน้าเน้นเส้นสายคมชัดเพิ่มความแข็งแกร่ง และดุดันขยับมาด้านข้างจะเห็นเส้นตัวถังที่ยาว และลื่นไหลขึ้นล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ ขนาด 18 ถึง 19 นิ้วขึ้นไปขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยให้บุคลิกที่มั่นคงส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดทรงใหม่ ที่ยกสูงขึ้นดูทันสมัย และลงตัวกับสไตล์ของ Honda ยุคใหม่ทั้งหมด เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสารความรู้สึกแรกคือความกว้างขวาง และพรีเมียมมากขึ้นเบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ ให้นั่งสบาย ในทุกตำแหน่งวัสดุภายในใช้แบบ soft touch ผสมผสานกับลายไม้ และวัสดุเมทัลลิกเพิ่มบรรยากาศหรูหราระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัส ขนาด 10-12 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมลำโพงคุณภาพสูงให้เสียง ที่คมชัดนอกจากนี้ยังมีมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบเพิ่มความล้ำสมัย เรื่องของพื้นที่จัดเก็บสัมภาระ Control V ใหม่ ยังคงตอบโจทย์ครอบครัวคนไทย ได้ดีพื้นที่ท้ายรถกว้างขวาง สามารถปรับเบาะแถว 2 และ 3 ได้อย่างยืดหยุ่น เหมาะกับทั้งการเดินทางไกล หรือการใช้งานในชีวิตประจำวันรุ่นนี้ยังมีการปรับปรุงระบบแอร์ให้เย็นเร็ว และกระจายได้ทั่วถึงมากขึ้น ซึ่งเหมาะกับสภาพอากาศประเทศไทยเป็นอย่างยิ่ง ด้านเทคโนโลยี Honda Sensing ในรุ่นปี 2026 ถูกยกระดับขึ้นอีกขั้น ทั้งระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบตรวจจับมุมอับสายตาเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกเส้นทางนอกจากนี้ยังมีระบบกล้อง 360 องศา และจอ Head Up Display ที่ช่วยให้การขับรถในเมืองหรือทางไกลสะดวกสบายมากกว่าเดิม ทางด้านขุมพลัง 2026 Honda Control V มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบและขุมพลังไฮบริดที่พัฒนาใหม่ ให้มีประสิทธิภาพสูงกว่าเดิม โดยเครื่องยนต์ไฮบริดเน้นทั้งความประหยัดและกำลังในการเร่งแซงรองรับการใช้งานได้ดี ทั้งในเมืองที่การจราจรติดขัด หรือบนถนนไฮเวย์ที่ต้องการสมรรถนะที่มั่นใจ และยังมีการพัฒนาให้รองรับน้ำมัน E20 ที่หาง่ายในไทยอีกด้วย ระบบช่วงล่างและการขับขี่ก็ถูกปรับจูนใหม่ ให้ความนุ่มนวลแต่ยังคงการเกาะถนนที่มั่นใจ Honda ได้เพิ่มการเก็บเสียงที่ดีขึ้นทำให้บรรยากาศในห้องโดยสารเงียบสงบเหมาะกับการเดินทางทั้งแบบครอบครัว หรือการใช้งานในเมืองที่ต้องการความสบาย เรื่องราคาที่หลายคนรอคอยแม้ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าราคาในประเทศไทยจะเริ่มต้นประมาณ 1.4 ล้านบาท ไปจนถึง 1.8 ล้านบาท ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่น โดย Honda พยายามวางตำแหน่งให้ Control V ใหม่ เป็น SUV ที่ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวคนเมือง และคนที่ต้องการรถอเนกประสงค์ที่ครบเครื่องในทุกด้าน โดยรวมแล้ว 2026 Honda Control V ถือว่าเป็นการปรับโฉมครั้งใหญ่ ที่ยกระดับทั้งดีไซน์ ความหรูหรา เทคโนโลยี และสมรรถนะการขับขี่ พร้อมกับฟีเจอร์เพื่อความปลอดภัยที่ครบครันเหมาะอย่างยิ่งกับตลาดประเทศไทย ที่กำลังมองหา SUV ขนาดกลางที่ทั้งสวยใช้งานได้จริง และคุ้มค่าใครที่กำลังเล็ง SUV รุ่นใหม่ๆ Control V Generation นี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม